ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาให้อั่งเปากับพนักงานที่ร้านอาหารเซาเข่านะฮะผม หนึ่งพันบาท อั่งเปาที่อยู่ในมือผมเนี่ยมูลค่ามากที่สุดก็คือ หนึ่งพัน บาท ถ้าพี่หยิบได้ผมให้พี่เลย เฮ้ย พี่ Hello，大家好，欢迎大家收看เสี่ยวพ้าง频道。大家好，เจสบะกราบสวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับกลับสู่channel เสี่ยวพ้างนั่นเอง ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ สนามบินสุวรรณภูมิแล้วเพราะว่าตรงนี้มันมีเครื่องบิน ลองถ่ายไปดูดิ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่หมาล่าโบอิงเจ็ดสี่เจ็ดนะฮะผมซึ่งจุดแลนด์มาร์คของเขาเนี่ยก็คือโบอิงเจ็ดสี่เจ็ดนะฮะอยู่ตรงสนามบินสุวรรณภูมิแถวบ้านผมเลย今天我要来吃一下麻辣波音七四七，因为看很多那种评论嘛，都说哎小胖为什么不来这家店吃一下？所以呢，今天刚好要过年嘛，วันนี้นะครับผมเป็นวันที่ สามสิบ ในปฏิทินของจีนนะครับผมซึ่งคนจีนเนี่ยในวัฒนธรรมของเขาเนี่ยวันนี้เขาจะอยู่กันอยู่ในครอบครัวนะครับผมแล้วก็ชื่อเหนียนเย่ฟ่านก็คือกินข้าวข้ามปีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ดูทีวีนั่นเองระวังรถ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 ดังนั้นครับผมวันนี้ผมก็เลยอยากจะแบบเฮ้ยเราก็คนลาดกระบังนะครับทำไมเราไม่ลองมาชิมหม่าล่าลาดกระบังด้วยนะฮะเพราะว่าปกติจากที่รีวิวนั่นไปห้วยขวางรัชดานู่นนี่นั่นนะครับวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสนะฮะมารีวิวหม่าล่าร้านนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมเป็นวันเหนียนเย่ฟ่านนะครับผมผมเนี่ยมีภารกิจให้กับพนักงานเขาทำด้วย โดยวันนี้ผมจะเอาอั่งเปามาแจกเว้ยโดยการแจกอั่งเปาของเราเนี่ยเราจะทำเป็นไปกินอาหารร้านเขาแล้วก็ทีนี้ครับผมหลังจากกินเสร็จเราจะให้พนักงานเนี่ยเลือกอั่งเปาสามซองนะครับผมในสามซองเนี่ยก็จะมีมูลค่าแตกต่างกันไปนะครับผมผู้โชคดีหนึ่งท่านเท่านั้น และต้องมีดวงดีเท่านั้นถึงจะได้อั่งเปาที่มีมูลค่ามากที่สุดในวันนี้นั่นเองขอบอกก่อนเลยนะครับอั่งเปาวันนี้เนี่ย <coughs> หลักพันหลักพันหลักพัน如果准备好了我们去吃麻辣吧走。ดูถ้าเกิดเป็นหมาล่าเนี่ยคือมันจะต้องมาหยิบข้างในเว้ยแต่ถ้าเกิดเป็นของแบบว่า เออเออ เป็นเซตอะก็คือสั่งกับเขาได้เลย นี่เราอยากแนะนำมากเลยเข่าเสียจื่อมันเป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะเว้ยเข่าเสียจื่อเราอยู่ที่จีนเราชอบกินมากเลยเส้นนะ เยอะนะ就五五份五串还要放这个这个应该很好吃吧一串十泰铢人民币两块เฮ้ยเราหยิบเราหยิบเพลินนะเราบอกก่อนนะถ้าเธอถ้าเธอเราหยิบอะเราหยิบแบบ หยิบแบบบรรลัยตูดใจพี่กู ตูด จี的屁股นี่吧这把这把这把拿这个呃香肠，这就是最好吃了。我在中国的时候呢，非常喜欢吃这个烤茄子，想给你试一下。好，就这样。好，谢谢。
เอาเผ็ดไหมคะ
要辣吗？辣，特别辣。好。
เอาเผ็ดแล้ว <laughs> ทิ้งให้เฉยเลย这里好像是酒吧一样哎。如果晚上的话，你们来吃烧烤，也可以一边吃烧烤一边喝酒。其实这个风景挺好的，上面还有桌子，然后这边还有什么平台啊，可以点啤酒啊。好，那就这样，等一下他们拿菜过来，然后就我们去吃吧。走啊。คือเมื่อกี้เขาแอบฟังที่ผมพูดไว้ ผมให้ดูก่อนดีกว่าว่า มันจะมีซองหนึ่งที่มีแบงค์นี้อยู่ แบงค์ร้อยหนึ่งใบ แล้วก็แบงค์ยี่สิบ <coughs> มันเป็นการสุ่มแรนดอมเว้ยผมจะบอกให้ว่าเขาต้องเลือกซองที่มันต่างอยู่แล้วใช่ป่ะ แต่เราจะเอาเงินซองที่ต่างมาใส่ในซองอันนี้ และให้เงินไอ้ตรงเนี้ยใส่แบงค์หนึ่งร้อยเข้าไป ยังไม่อยากให้เขาได้ยินในนี้ก็ใส่ไปแล้วนะ เรียบร้อยแล้วคือเราก็มีความคิดว่าอยากว่าเออสิ่งที่เราได้มาเราก็อยากจะเอาไปให้คนอื่นต่ออะไรเงี้ย ใช่เราเราไม่ได้แบบว่าต้องการเยอะอะไรขนาดนั้น เราต้องการแค่ว่าเราพออยู่ได้ แล้วเมื่อเราให้คนอื่นไปแล้วเนี่ย คนอื่นก็มีความสุขไปด้วยอะไรประมาณนี้ ไป ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาให้อั่งเปากับพนักงานที่ร้านอาหารเซาเข่านะฮะผม หนึ่งพันบาท โดยเราจะสุ่มใส่ในซองอั่งเปานะครับผมแล้วก็ให้พนักงานที่เนี่ย จับนะครับผมถ้าเกิดเขาโชคดีก็เอาไปเลยนะครับผมหยิบได้ซองไหนเอาไปเลย โดยวันนี้นะครับผมเราจะมีสามแบงค์ด้วยกันก็คือมีแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแล้วก็แบงค์หนึ่งพัน นั่นเองครับร้านไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้นะ แต่ คืออยากให้ มากกว่ารับ อ่ะเอาไปดิ这个呢就叫烤茄子。当我在中国的时候呢，很非常非常喜欢吃，因为为什么呢？它的肉好像是鱼肉一样，เหมือนเนื้อปลาทุกคนคือเขาจะปรุงด้วยเขาจะก่อนอื่นเนี่ยเขาจะมีมะเขือยาวใช่ป่ะเขาไปย่างใช่ป่ะย่างย่างเสร็จจะผ่ากลางเว้ยหลังจากผ่ากลางเสร็จใช่ป่ะเขาจะแบะออกแล้วก็แบบโรยด้วยแบบเครื่องเทศหม่าล่านะครับผมแล้วก็แบบข้าวคั่วไม่ใช่ข้าวคั่ว <laughs> เป็นงาอ่างานะครับผมแล้วก็เป็นเครื่องเทศหม่าล่าแล้วก็โรยแล้วแบบข่าวแต่ว่าที่ต้องที่เด็ดที่สุดก็คืออะไรต้องมีต้าส่วนด้วยก็คือต้องมีแบบกระเทียมด้วย คือกระเทียมสับซอยคลุกกับพริกหน่อยราดน้ำมันหน่อยนะแล้วก็ผัดนิดนึงแล้วก็มาโปะโหเด็ดอยากทำให้ชิมมากเลยแต่อย่างนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมก่อนแล้วกันนะฮะ ก่อนชิมเราต้องแบบทำอย่างนี้ด้วยนะ เพื่ออะไรรู้ปะ เพื่ออะไรรู้ไหม เราบอกเธอเพื่ออะไรรู้ปะ เพื่อให้เนื้อมันเข้ากันไงนี่ มันเหมือนเนื้อปลานะครับทุกคน สำหรับผมผมว่ามันมีความเปรี้ยวนิดนึงแต่ว่าผมอยากให้มันออกไปทางเผ็ดนิดนึงนะฮะ ถือว่าโอเคกินได้ลอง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 ชิมดูเอาตะเกียบตักก็ได้เอาของเอาตะเกียบนู้นสิจะมาใช้ตะเกียบเราไหม
เดี๋ยวลองก็คือ
อ่าลองชิมดู เนื้อมันจะเหมือนเนื้อปลาเลย
ก็เนื้อมะเขือ
ก็เนื้อมะเขือไงมันเหมือนเนื้อปลาไง อืม มันเป็นรสชาติที่แบบว่าลึกซึ้งแบบว่ามันมันอร่อยคือเนื้อมันอร่อยเข้าใจไหมแต่ว่าที่อร่อยที่สุดมันจะเป็นเครื่องเทศของมันถ้าเกิดแบบว่า
อันนี้อร่อย
แต่ละสูตรอะไม่เหมือนกัน แต่เราบอกเลยว่าถ้าเกิดให้เราทำอะเราทำอร่อยกว่านี้ไปเผ็ดเด็ดจริง
ขิง
ๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตโอนเงินกันนะ เรียบร้อยครับ
ขออนุญาตตัดสลิปเลยนะคะ
ครับ ผมพอดีผมมีภารกิจหนึ่งภารกิจให้ทำครับผมพอดีวันนี้นะครับผมเนื่องจากช่วงวันตรุษจีนแล้ว ผมมีภารกิจหนึ่งภารกิจอยากจะให้คุณพี่ทำคือผมมีอั่งเปาให้พี่สามซอง วันนี้มันเป็นวันตรุษจีนแน่นอนแหละ คือเราอยากจะมาแจกอั่งเปา แต่ว่าเราผมมีเกมให้พี่เล่น คือผมจะให้พี่จับอั่งเปาที่อยู่ในมือผมสามซองอั่งเปาที่อยู่ในมือผมเนี่ยมูลค่ามากที่สุดก็คือ หนึ่งพัน บาท ถ้าพี่หยิบได้ผมให้พี่เลย น้อยที่สุดคือ ยี่สิบ บาทรองลงมาคือ หนึ่งร้อย บาท อันนี้ขึ้นอยู่ที่ดวงพี่แหละว่าพี่จะหยิบได้เท่าไหร่ ก่อนที่จะจับเนี่ยผมอยากให้พี่เนี่ยแนะนำร้านอาหารร้านนี้ก่อนละกัน
ร้านนี้เป็นร้านอาหารหม่าล่านะคะคุณลูกค้าเป็นร้านอาหารหม่าล่าที่ใหญ่ที่สุดในในเอ่อในลาดกระบังเลยนะคะคุณลูกค้ามาจากเส้นทางลาดกระบังนะคะคุณลูกค้ามาทั้งเส้นอ่อนนุชตรงตรงมาเลยค่ะ
อันนี้พูดภาษาจีนได้ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ
จริงๆ อยู่ร้านอาหารจีนคนจะต้อง应该会讲中文嘛，但是他也不会讲中文也没关系ก็ผมบอกกติกาไปแล้วนะครับผมผมเนี่ยมีซองอยู่สามซองในเนี้ยมีเงินมีมูลค่าอยู่ แต่ว่าในซองเนี่ยมีมูลค่าต่างกัน พี่หยิบได้พี่เอาไปเลย今天呢可能是要来吃一下年夜饭嘛，就在这里吃年夜饭，所以呢我想恭喜一下这里的员工พี่พร้อมยัง
โอเคพร้อม
ผมผมก็ตื่นเต้นเท่าไหร่นะเพราะผมรออยู่ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ว่าจะมาจับอั่งเปาในวันนี้นะฮะผมผมมีอยู่สามซองอยู่ที่ดวงพี่แล้ว เอางี้
มือสั่นมากเลย
เอางี้ พี่เลือกเลย ว่าพี่จะหยิบซองไหน
ซองนี้ค่ะ
ซองนี้ใช่ไหมฮะ พี่เปิดดูเลยว่าในซองนี้มีเท่าไหร่จะได้ไหมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยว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 เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเปิดนะฮะอยากจะเปิดโชว์ให้พี่เขาดูพี่จะได้รู้ว่าเท่าไหร่
หนูลุ้นอยู่พี่ดีกว่า เอาได้ได้จะได้รู้ว่าของตัวเองเฮ้ยลุ้นกว่าอีก
งี้ผมก็กลายเป็นคนลุ้นเองดิ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ อ่ะซองแรกที่ผมจะเปิดนะฮะยี่สิบบาท
อ๋อรอดแล้ว
รอดไปแล้วนะฮะผมตื่นเต้นแทน ตื่นเต้นว่าจะเสียหนึ่งพันหรือเปล่าโอเค อ่ะเก็บไปก่อนซองที่สองนะฮะเฮ้ยพี่เปิดครับ เปิดเลย
เฮ้
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับผมผู้โชคดีวันนี้นะครับผมโหถือได้ว่าดวงดีมากไม่คิดว่าจะหยิบได้ หนึ่งพัน บาทก็ขอให้มีความสุขกับวันตรุษจีนนะครับผมกงสีฟ้าฉายก็ขอแบบยุ่นชี่เห่านะครับผมแล้วก็ไหนๆก็ดวงดีแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือถือให้เลยนะครับผมเพราะว่าวันนี้พี่เป็นผู้ดวงดีในวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่มาบริการเราแล้วก็ให้เกียรติเรามาถ่ายในวันนี้ขอขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ ยินดี
นะครับผมแล้วก็กงสีฟ้าฉายนะครับผมก็เซินถีเจี้ยนคังนะครับผมก็แล้วแต่พี่แล้วพี่จะไปใช้อะไรถือว่าพี่เป็นคนดวงดีในวันนี้ ไม่คิดว่าจะหยิบได้ โอเคขอบคุณมากครับผมครับผมครับผมครับเดี๋ยวพูดเป็นภาษาจีนหน่อยละกันพี่ว่า恭喜发财ก็ได้ซินอืมซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอบคุณมากครับผมครับผมครับขอให้มีความสุขมากๆครับผมในวันตรุษจีนครับผมขอบคุณครับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างมากนะผมที่เข้ามารับชมแล้วก็ชอบคลิปวิดีโอนี้อยากให้เราทำแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ช่องเสี่ยวพ้างด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปแจกอั่งเปาอีกแต่ว่าตอนนี้ก็คือขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย